กินอ่ะมื้อนี้
ต้มมาม่าเนี่ย เนี่ย มาเส้นหมี่เส้นเล็ก เส้นมาม่านี่แหละ ใส่ไข่ สามลูก นี่กินของเนี่ย ของเกาหลี
อาหารญี่ปุ่น
ปุ่นไม่ปุ่นหรอกของไทยนี่แหละ อืมเบิ่งกินก่อนนะ หมุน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 มันร้อนนะลูกเอาร้อน
น้ำอ่ะ
เอา ร้อนไปร้อน เด้อจ้า กินมาม่าน้ำกันนะคะมื้อนี้กินมาม่าจ้ามื้อนี้ ของแซ่บ
อยากทำเสียงเหมือนเขาไม่ค่อยดี
ๆอืม หน้าบุดเลย ร้อน ต้มมาม่าใส่ไข่เนี่ย
ใส่ไข่ใส่ผักบุ้งไม่ใช่เหรอ
เออ
กินร้อนๆได้เป่าทำไมอ่ะ
แดกให้กูดูเลยนะ
กินกินพูดสุภาพหน่อย
อืม แดกนี่ก็สุภาพแล้ว กระเดือกกันนะ
กระเดือกคืออะไรกระเดือก
กระเดือกก็คือกระแดกกันแหละ ฮ้อนฮ้อน มือฮ้อน มันบ่นัวบ่ มากิน อืมร้อนครับ ร้อน ผมมากมากร้อน กินกินนะ